คุณสุภชัยครับอีกหนึ่งหุ้น IPO
ครับ
ที่กำลังจะเข้ามาทำการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ภายในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ
ครับ
นั่นคือบริษัทท่าฉางกรีนเอเนจีจำกัดมหาชนตัวย่อหลักทรัพย์เนี่ยคือ TGE นะครับ
ครับ
TGE เดี๋ยวจะมีรายละเอียดที่น่าสนใจอย่างไรรวมถึงความพร้อม
ครับ
ในการเข้าซื้อขายนะครับในช่วงหลังจากนี้ เดี๋ยวเราจะไปนะครับพูดคุยกับทางด้านของดร.ศักดาศิริภัทรโสภณนะครับ CEO ของท่าฉางกรีนเอเนยีหรือว่า TGE นะครับสวัสดีครับดร.ศักดาครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณบูรพาคุณสุประชัยท่านนักลงทุนแล้วก็ผู้รับชมรายการทุกท่านนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ดร.ศักดาครับก็ชื่อบริษัทก็บ่งบอกว่าประกอบธุรกิจด้านพลังงานแล้วนะครับแต่เดี๋ยวรบกวนดร.อีกสักครั้งหนึ่งเอาคร่าวๆเอาลักษณะการดำเนินธุรกิจของท่าฉางกรีนเอเนจีครับ
ครับก็ต้องครับเราชื่อก็บอกอย่างที่ท่านพิธีกรบอกแล้วนะครับที่ในเราทำธุรกิจพลังงานสะอาดแบบครบวงจรนะครับ
ครับ
ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องชุมชนแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับเราอยู่ในบริษัทของกลุ่มท่าฉางอุตสาหกรรมซึ่งเป็นบริษัทที่ทำทางด้านปาล์มน้ำมันชั้นนำของประเทศนะครับในกลุ่มก็จะมีหลายบริษัทนะครับแต่ว่า TGE เนี่ยเราเป็นธุรกิจเรือธงด้านพลังงานทดแทนของกลุ่มนะครับเพื่อที่จะสร้าง
อือฮึ
การเติบโตอย่างต่อเนื่องของกลุ่มบริษัทได้ต่อไปนะครับตอนนี้เรามีธุรกิจโรงไฟฟ้าอยู่2กลุ่มนะครับ
อือฮึ ครับ
กลุ่มแรกก็คือโรงไฟฟ้าชีวมวลนะครับ
อือฮึ
ตอนนี้เรา COD ไปแล้ว3โรง 29.7 เมกะวัตต์นะครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ครับ อือฮึ
อีกส่วนหนึ่งก็คือโรงไฟฟ้าขยะชุมชนตอนนี้เรามีสัญญากับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จังหวัดสระแก้วชุมพรแล้วก็ราชบุรีอีก3แห่งนะครับ
อือฮึ
ถ้าเรา COD กำลังการผลิต COD นะครับอีก2ปีข้างหน้าเราจะก่อสร้างปลายปีนี้แล้วนะครับ
ครับ
เราก็จะได้มาอีก 22 เมกะวัตต์นะครับก็จะรวมเป็น 51.7 เมกะวัตต์ครับ
อืม
ไฟฟ้าที่เราขายนะครับเราก็ขายส่วนใหญ่ให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นสัญญา 15-20 ปีนะครับแล้วก็อันหนึ่งแล้วก็มีรายได้จากการขายไอ้น้ำนะครับ
ครับ อือฮึ
ในเรื่องของค่ากำจัดขยะด้วยนะครับแล้วก็ส่วนของคาร์บอนเครดิตที่เติมมาต้องเรียกว่ารายได้เราก็ครบทุกส่วนเลยครับที่เป็นหุ้นทางด้านพลังงานสะอาดครับ
อืม อืมอืมครับครับ
โอเคฉะนั้นภาพรวมตอนนี้ที่ operate อยู่ก็จะมีอยู่ 29.7 เมกะวัตต์จากโรงไฟฟ้าชีวมวลถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับที่ COD แต่ว่าเรามีสัญญาแล้วเมื่อ3ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
กับองค์กรปกครองส่วนภูมิภาค 22 เมกะวัตต์นะครับ3โรง เพราะนั้นเราตอนนี้มิถุนาที่ผ่านมาเนี่ยทางกกพ.เขาประกาศนะครับ
อืม ครับ
ประกาศรับซื้อไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าขยะทั้ง3โรงของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเราก็จะเข้าทำสัญญาอีกเดือน2เดือนนี้นะครับสัญญาซื้อขายไฟฟ้านะครับ
อืม อืม ครับ
แล้วก็จะเริ่มการก่อสร้างปลายปีนี้ครับอีก2 ปีข้างหน้าก็จะเริ่มรับรู้รายได้เต็มนะครับจาก3 โครงการนี้ครับ
อืม อ่า ครับ
โอเคก็คือ COD ประมาณหรือว่าภายในปี 2567 นั่นเอง
ใช่ครับใช่ครับ
อืมอืม
อันนี้ก็คือส่วนที่อยู่ในมือเราเรียบร้อยแล้วนะครับ
ดู ครับ
อืม
อ่าโอเคทีนี้ในเชิงของรายได้และกำไรบ้างนะฮะก็ดูมีภาพของการเติบโตที่ค่อนข้างจะเด่นชัดแล้วนะครับเอาปีนี้ก่อนเลยเนี่ย
อืม
ครับผม
คือด้วยความที่เรามีอยู่ 29.7 คือก่อนเข้าตลาดก็ 29.7 หลังเข้าตลาดก็
ครับ
29.7 ทีนี้การเติบโตของรายได้กับกำไรมันจะเกิดขึ้นจากส่วนไหนได้บ้าง
ครับ อ๋อจริงๆต้องบอกว่าโรงไฟฟ้าชีวมวล3โรงของเราเนี่ยเรา COD ไม่พร้อมกันนะครับ
อืม
โรงแรกเนี่ยที่เป็น PG 8 ปีที่แล้วนะครับอีก3 ปีที่แล้วเนี่ยเราโรงที่2แล้วก็เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเรารันไม่เต็มโรงนะครับ
ครับ อืม
เรา operate ไม่เต็มโรงเราครึ่งปีเองนะครับเพราะฉะนั้น ช่วงปีนี้เนี่ยรายได้ที่เราจะเติบโตมานะครับก็จะเติบโตจากกำลังการผลิตที่เหลืออยู่ของไอ้โรงที่3นี่แหละครับ
อืม
ที่เราขายไฟเพิ่มอีกนะครับอีก7 เมกะวัตต์นะครับแล้วก็เรา
อ๋อ ครับ
อืม
ขายไอน้ำด้วยนะครับเนื่องจากเรามีการออกแบบ
อืม
boiler ให้สามารถผลิตทั้งไฟฟ้าแล้วก็ไอน้ำได้นะครับ
อืม
ส่วนหนึ่งเราก็มีเริ่มมีรายได้จากการกำจัดขยะของโรงไฟฟ้าที่ของ
อืม
อบท.สระแก้ววัฒนานครที่เราไปได้สัญญามานะครับ
ครับ
ก็เริ่มมีรายได้รับรู้รายได้เข้ามาแล้วครับแล้วก็
อืม
ปลายปีนี้เราจะมีเรื่องของคาร์บอนนะครับที่เราตอนนี้เราเปิดบัญชีซื้อขายคาร์บอนเรียบร้อยนะครับ
ครับ
อืม
เราก็จะมีรายได้จากส่วนนี้เนี่ยที่เป็นเงินนะครับประมาณสัก10 ล้านบาทต่อปี
อืม
โดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะครับเรื่องของคาร์บอนครับ
อืม อืมครับ
ครับเพราะฉะนั้นการเติบโตต้องบอกว่าปีนี้เราก็ยังโตได้ต่อเนื่องนะครับใน
อ๋อโอเค
อืม
ขณะที่ในระหว่างรอการก่อสร้างของโรงไฟฟ้าขยะชุมชนซึ่ง
อืม
อืม
ปี 67เนี่ยก็จะเข้ามาเต็มปีครับ
อืมโอเค
อ๋อ
ก็จะรับรู้รายได้เต็มปีอันนั้นถึงเวลานั้นต้องบอกว่าก้าวกระโดดมากนะครับเพราะว่า
งั้น
อืม
โรงไฟฟ้าขยะชุมชนเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ high margin สูงมากนะครับเพราะว่า
อืม
ต้องขอเรียนว่าเรื่องต้นทุนค่าขยะเนี่ยเราไม่มี
อืม
นะครับในส่วนที่2เนี่ยนะครับเรา
ครับ
ยังมีรายได้นะครับจากการกำจัดขยะอีกนะครับ
อืม
โรงหนึ่งเนี่ยประมาณ450 บาทถึง600 บาทต่อตันนะครับ
อืม
ขยะที่เราใช้อะครับ
ครับ
เราใช้ วันหนึ่งประมาณ400ถึง500 ตันนะครับ
อืม
แล้วเรา operate โรงไฟฟ้านะครับ360ต่อวันนี่นะ330 วันต่อปี
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็เรามีสัญญา 20 ปีครับ
อืม
ถ้าลองคิดดูครับว่าเป็นเงินมหาศาลขนาดไหนนะครับ
อืม
อีกส่วนหนึ่งนะครับเนื่องจากไอ้พวกโรงไฟฟ้าขยะเนี่ยมันเป็นวาระแห่งชาตินะครับ
ครับ
รัฐบาลก็มีนโยบายรับซื้อไฟฟ้าที่สูงกว่าพลังงานทางเลือกอื่นๆนะครับตอนนี้เราได้
อืม
feed-in tariff มาเนี่ยทั้ง3รายการเนี่ย5 บาท 84 สตางค์ต่อหน่วยนะครับ
อืม
ครับ
ต้องถือว่าสูงมากเลยนะครับเมื่อเทียบกับธุรกิจอื่นๆด้วยกันนะครับเพราะนั้นเรากำลังมุ่งสู่ธุรกิจโรงไฟฟ้าชีวมวลไปสู่ธุรกิจโรงไฟฟ้าขยะชุมชน
อืม ครับ
อืม
ซึ่งมี margin สูงมากๆเลยนะครับ
อืม
โอเค
เพราะว่าต้นทุนเชื้อเพลิงเราไม่มีนะครับแล้วเรามีอะไรอีกเข้ามาอีกตั้งเยอะครับ
อืม
ครับ
ครับฉะนั้นโดยสรุปว่าปีนี้เนี่ยการเติบโตที่จะมาเนี่ยหลักๆมาจากโรงไฟฟ้าชีวมวลแห่งที่3เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย
แห่งที่ 3 ที่เต็มโรง operate เต็มโรงครับ
COD เข้ามาช่วง ปลายเดือนพฤษภาคมฉะนั้นจะได้อีกครึ่งปีที่ปีที่แล้วไม่มีนะฮะแล้วก็จะมีเรื่องของค่า
ใช่ครับ ครับ
tipping fee ถูกไหมฮะจากบ่อขยะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ค่าไอ้น้ำด้วยนะครับค่าขายไอ้น้ำอีกครับ
มี tipping fee อ๋อขายไอ้น้ำด้วยโอเคแล้วก็มีการขายภาษีคาร์บอน
ขายไอ้น้ำเนี่ยโรงที่3ของเราที่เพิ่ง operate ซึ่ง COD กลางปีที่แล้วครับเราออกแบบ boiler ให้มีขนาดใหญ่นะครับผลิตไอ้น้ำได้ประมาณ 65,000 ตันต่อไตรมาสนะครับที่เป็นเงินปีนึงก็อีก100 ล้านนะ
อืม
รายได้ที่จะเข้ามานะครับ
อืมนะครับครับ
ในส่วนนี้ครับถ้าเรา
ครับ
โอเค
operate ได้เต็มนะครับ
อืมนะครับ
capacity ครับครับ
ครับคุณสดาถามนิดหนึ่งฮะไอ้ตัวของขยะชุมชนที่นี่นะที่สระแก้วเองราชบุรีเองหรือว่าที่ชุมพรเองนะทั้ง3ที่เนี่ย format เดียวกันเลยไหมฮะคือหนึ่งเราไม่ต้องไปแบกเรื่องของต้นทุนขยะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อแต่เราได้ค่าบริหารจัดการ
แล้วเรายัง ได้ค่าบริหารจัดการอีกครับค่า tipping fee เนี่ยเรามีสัญญา
อือฮึ
25 ปีนะครับ
ครับ
กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับได้ทุกวันนะฮะ
อืม อืมครับครับ
ครับครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะมีการก่อสร้างหรือว่าก่อนที่จะ
ครับ
COD เนี่ยมันต้องมีการตระเตรียมตัวของขยะเพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงไว้ก่อน อันนี้ของเราก็ในช่วงปี2ปีนี้เราได้เตรียมไว้ด้วยใช่ป่ะฮะ
ใช่ครับอย่างที่สระแก้วอะครับเราก็มีการขุดบ่อกำจัดขยะนะครับไว้2 บ่อนะครับบ่อแรก
ครับ อือฮึ
60,000 ตันอีกบ่อที่2เนี่ย100,000 ตันนะครับตอนนี้บ่อหนึ่งก็เต็มไปแล้ว
ครับ อือฮึ
นะครับ ครับเพราะฉะนั้นเรามีขยะเนี่ยนะครับจากช่องบ่อเนี่ยการันตีได้เลยนะครับว่าเชื้อเพลิงเราไม่ขาดแน่นอน
อือฮึ ครับ อือฮึ อืมนะครับเอ๊ะประ
เราใช้ได้ทั้งปีเลยครับ
ครับ ครับเอ๊ะมีการประมาณการไหมครับว่าแต่ละโรงของไม่ว่าจะเป็นสระแก้วราชบุรีหรือว่าตัวที่ชุมพรแบบเนี้ยคือรวมๆเนี่ยประมาณสักรายได้ต่อปีเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่ฮะ
ครับ ก็ รายได้เนี่ยมันจะมาจาก 2-3 ส่วนอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับ
ครับ
ส่วนหนึ่งค่าขายไฟเนี่ยเราขายไฟได้สูงกว่าชีวมวลใน
อือฮึ
27 นะครับ 27%
อือฮึ ครับ
อืม
นะครับเพราะนั้นถ้ากำลังการผลิตเท่ากันเนี่ยรายได้โรงไฟฟ้าชีวมวลเราได้โรงละวันละล้านต่อโรงต่อวันนะครับ
อืมครับวันละล้านครับ
ครับ
อืมอืม
โอเค
ทีนี้ค่าไฟมันเพิ่มอีก 27% นะครับมันก็ต้องล้านกว่าครับ
อืมอืม
อืม
ถูกไหมครับ
อืมครับ
และอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของ
ครับ
ค่า tipping fee
อือฮึ
ซึ่งชีวมวลเนี่ยเราไม่มี tipping fee นะครับเราต้องไปซื้อเชื้อเพลิง
ครับ อืม
tipping fee เนี่ยนะครับก็เข้ามาอีกถ้าลองคิดดูง่ายๆอะครับ
อือฮึ
นะครับเอาสัก600 บาทต่อเอา500 บาทก็พอนะครับ
ครับ
คูณกับครับ คูณกับ365 วันนะครับแล้วคูณ 25 ปีครับ
อือฮึ อืมครับครับ
อืม อ่ะโอเค
นี่คือรายได้ที่จะเข้ามาของโรงไฟฟ้าชีวมวลเพราะนั้นรายได้เนี่ยก้าวกระโดดแบบไม่
อือฮึ
โตหลายเท่าหลายเด้งนะครับพูดง่ายๆหลายต่อ
อืม
อืม
ครับ
ที่มากกว่าชีวมวลนะครับเพราะว่าชีวมวลเนี่ยหลัก
โอเค
ครับ
มันมาจากขายไฟอย่างเดียวครับ
ครับ
ครับ
ดรศักดาครับเที่ยวนี้ IPO 600 ล้านหุ้นก็มูลค่าระดมทุนคือ
ครับ
1,200 ล้านบาทตรงนี้เป็นหุ้นใหม่ทั้งจำนวนเลยถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
โอเค
อืม
1,200 ล้านตรงนี้เราวางแผนหรือยังว่าจะเอาไปใช้อย่างไรเท่าไหร่บ้างไอ้อย่างไรเนี่ยพอจะมีข้อมูลละแต่เท่าไหร่บ้างได้ตัดสินใจหรือยัง
ครับเรามี ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับได้ก็ที่คร่าวๆนะครับเนื่องจากเราจะต้องก่อสร้างโรงไฟฟ้าขยะชุมชนที่เราได้สัญญามาแล้วนะครับ3 โรงภายในปีนี้นะครับเพราะนั้น
ฮะ ครับ
60% เนี่ยเราก็จะเอามาลงทุนในตรงนี้ครับ
อ่า
อื ม
ครับแล้วก็อีก 30% นะครับปีแรกมันยังไม่ได้ใช้เยอะครับ
อือฮึ
เราอาจจะมีเงินเหลือแล้วก็ไปคืนลดต้นทุนเราทางด้านการเงินหน่อยนะครับ
อืม
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ดอกเบี้ยขาขึ้นแล้วถูกไหมครับเราก็ไปลงให้เขาหน่อย
อือฮึ ครับ
เราก็ไปลดต้นทุนการเงินเราสัก 30% อีกที่เหลือ 10% ก็เป็นเงินทุนหมุนเวียนที่ใช้ในกิจการนะครับ
อืม
อืม
ครับตอนนี้ตามแผนที่เราวางไว้นะครับ
โอเค
ครับ
โอเคเอาไปจ่ายคืนแบงก์30%จาก IPO ตรงนี้มันจะประหยัดดอกเบี้ยให้เราได้อย่างมีนัยสำคัญไหมครับต่อปี
โอ้สำคัญครับเพราะว่า 30% นี่ก็400 ล้านเนาะตอนนี้
อือฮึ
อืม
เงินกู้เราประมาณ 1,200 เองนะครับ
อืม
ครับ
อ๋อ
อืม
ครับก็หายไป
โอเคโอ้โห
25% นะครับท่านครับ
เอาปีหนึ่งนี้ประหยัดดอกเบี้ยไปเยอะนะฮะดรศักดาครับ
อือฮึ
โบอีกฮะก็เป็น10 ล้านนะครับเพราะฉะนั้นก็นั่นก็คือกำไรนะครับ
โอเค
ครับ
ที่จะมาให้กับผู้ถือหุ้นให้กับนักลงทุนครับ
อือฮึ อืมครับครับเอ๊ะถ้าดูแบบนี้ผมดูเหลือบไปดูว่าก่อนเราเข้าตลาดเนี่ยตัวของ
อ่า
DE เราอยู่ประมาณสัก2.6เท่าพอหลังจากเข้าตลาดเนี่ย
ครับ
DE เนี่ยที่ดูไว้เนี่ยประมาณสักเท่าไหร่ฮะจะลงมาเหลือ
ต่ำกว่า 2.6 ครับ
ต่ำกว่าแน่นอน
ต่ำกว่าครับ
อ๋อนะครับก็จะต่ำกว่า
ครับครับเพราะว่า equity มันจะเพิ่มนะฮะ
อืมอืมใช่ Equity มันจะเพิ่มขึ้นมาด้วยแล้วก็และที่สำคัญเราก็อาจจะไปชำระคืนหนี้บางส่วนด้วยก็จะลดลงไปด้วยเหมือนกันถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับนี่ก็ลงด้วยลงทั้งนี่ก็ลดนะครับ D ลดนะครับ
อือฮึ
E เพิ่ม
อืม
นะครับเหลืออยู่1นิดๆเองนะครับ
ครับ อืมหนึ่งนิดๆเท่านั้นเองนะครับนะฮะ
ครับก็ยังกู้ได้อีกนะ
อืม
ครับ
ได้ถ้าจำเป็น
<laughs> โอเค
ครับ
อ่า
ครับ
ดรฉายภาพให้เห็นสักนิดหนึ่งในช่วงหลังจากนี้ฮะ1ปี3ปี5 ปีข้างหน้าเนี่ยคือเราวางแผนวางหมากให้กับ
ครับ
TGE เนี่ยอย่างไรมันจะมีการเติบโตไปในลักษณะใดจะขยายไปสู่พลังงานทดแทนประเภทอื่นๆด้วยหรือไม่
ครับ ครับก็ตอนนี้อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับเรื่องพลังงานทดแทนนี่เป็นเมกะเทรนด์นะครับก็เขามีหลายสำนักทั้งประเทศไทยเองเนี่ยก็กำหนดเป้าหมายการเติบโตไว้อย่างมากเลยทีเดียวนะครับท่านนายกไปประชุมปีที่แล้วCOP26กลับมาประกาศเลยนะครับว่า
อืม
อือฮึ
ต่อไปนี้โรงไฟฟ้าที่สร้างใหม่นะครับจะต้องมาจากพลังงานทดแทนไม่น้อยครึ่งหนึ่งนะครับ
อืม
อืมครับ
นั่นในส่วนของ supply ในส่วนของ demand เนี่ยรัฐบาลยังมีนโยบายส่งเสริมให้ใช้รถ EV อีกนะครับการใช้รถ EV คือก็ไปเพิ่ม demand ในเรื่องของการใช้ไฟฟ้านะครับเพราะนั้นต้องเรียกว่าธุรกิจเนี่ยทางด้านโรงไฟฟ้าขยะทดแทนเนี่ยนะครับ
อืม
ได้ทั้งสองเด้งเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อือฮึ
การสนับสนุนภาครัฐนะครับทั้งสองขาเลย
อือฮึ
นะครับต้องบอกว่าอนาคตเขาสดใสมากนะครับเราก็ตั้งเป้าขยายการเติบโตเลยครับปีนี้นะครับเราจะต้องสร้างโรงไฟฟ้า
อือฮึ
ขยะชุมชนนะครับ3โรงที่เราได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับ
อือฮึ
ตามแผนงานนะครับ อีกส่วนนึงก็คือเราก็กำลังจะเข้าประมูลนะครับโรงไฟฟ้าขยะชุมชนระยะที่2ของเราในอีก4โรงนะครับกำลังการผลิตติดตั้งเนี่ยรวมกันเป็นโรงใหญ่หน่อยนะครับ
อือฮึ
37.7 เมกะวัตต์นะครับเมื่อรวมทั้ง3โครงการเราคิดว่าอีก4โครงการเนี่ยเราจะสร้างปีหน้านะครับ
อือ อือฮึครับ
แล้วก็พอ3ปีเนี่ยนะครับเราก็จะมี COD ทั้ง10 โครงการเนี่ยนะครับก็รวมๆ90
ครับ
เมกะวัตต์แล้วครับ
อืม
ก็จะโตเป็น COD จากวันนี้เกือบ3เท่าเลยฮะครับ
อืมครับ
ถ้า5ปีเนี่ยเราเกิน100แน่นอนครับ
ครับเอ๊ะไอ้สี่โรงที่ว่า
ในส่วนของพลังงานทางเลือกอื่นๆนะครับเราก็ยังให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความสนใจอีกด้วยเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกทั้งลมทั้งโซล่าหรือ
ครับ อืม
New S Curve ทั้งหลายนะครับ
ครับ
แบตเตอรี่ตอนนี้ก็มีของใหม่ๆมาให้เยอะนะครับ
ครับ
อืม
ที่เรากำลังศึกษาอยู่หรือเรื่องไฮโดรเจนนะครับเราก็ให้ความสำคัญนะครับ
อืม อืม
ก็ศึกษาอยู่ด้วยเช่นกันนะครับ
ครับ
หรือแม้กระทั่งพวก New S Curve ทั้งหลายไอ้พวกนี้มันเขาจะสร้างการเติบโตได้ดีนะครับอันนี้ก็อยู่ในความคิดของเราแต่ว่าที่
อืม
pipeline แน่ๆของเรามีก็เรามั่นใจว่าเราได้แน่นอนเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เกือบๆ90 เมกะวัตต์นะครับภายใน3ปีนี้ครับ
อืมโอเคทีนี้
แล้วก็เป็นสัดส่วนที่ต้องบอกว่าขยะชุมชนเนี่ยมาที่มันสูงมากๆนะครับครับ
อ่า โอเคมันมีรายได้หลายส่วนทีนี้มันแว่วแววมาแว่วแววมาอย่าง
สูงกว่าเดิมเยอะครับ
PDP ใหม่เนี่ยคือมันจะมีเรื่องของนะฮะ
ครับ
solar farm solar roof มีพลังงานลม มีชีวภาพซึ่งชีวมวลเนี่ยยังไม่ได้ยินว่าจะมีเพิ่มรับซื้อเพิ่มนะฮะของเรานี่มันสามารถต่อยอดไปทำอย่างชีวภาพได้ไหมฮะดร
ครับ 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 จริงๆเนี่ยเรามีชีวภาพอยู่โรงหนึ่งนะของเป็นของในกลุ่มนะไม่ใช่ของเรา
อ๋อ
เนื่องจากไอ้โรงไฟฟ้าไอ้โรงงานโรงไฟฟ้าของเราเนี่ยพอเอาทลายปาล์มเปล่าเนี่ยพอเอาน้ำออกมันก็จะเกิดเป็นน้ำทิ้งเป็นของเสียเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
เราก็ให้บริษัทในกลุ่มเนี่ยเขาเข้าไปกลุ่มท่าฉางอุตสาหกรรมนะครับ
อืม
เขาเข้าไปทำไบโอแก๊สอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ
อืม
ครับแต่ว่าไม่ได้อยู่ในกลุ่ม
โอ้
TGE ของเราครับแต่อยู่ในกลุ่มของบริษัทแม่อีกทีหนึ่งครับ
อ๋อ เพราะเห็นว่าเขาจะทำจะรับซื้อทั้ง300-400เมกะวัตต์เลยนะดรไม่สนใจบ้างเหรอฮะ
ก็ถ้าเรามีแหล่งของน้ำเสียนะครับที่จะมาผลิตก็สนใจนะครับแต่มันอยู่ที่ราคาด้วยนะฮะท่าน
อืม
คือตอนนี้ เรายังคิดว่าขยะชุมชนเนี่ยน่าสนใจมากนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับมันไม่มีต้นทุนค่าวัตถุดิบเลยนะครับ
ครับ
แถมเรายังได้ค่า tipping fee อีกนะครับ
อืม
แล้วนอกจากนั้นค่าไฟภาครัฐเนี่ยก็ซื้อตอนนี้น่าจะสูงสุดในพลังงานทดแทนทุกตัวแล้วครับ
อืม
นะครับ
ชัดเจน
เพราะนั้น margin มันสูงมากเลยครับครับเราก็คิดว่าถ้าเราจะลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ อืม
และได้ผลตอบแทนที่ดีนะครับผู้ถือหุ้น
ครับ อือฮึ
แล้วก็นักลงทุนที่มาร่วมลงทุนกับเรา
ครับ
enjoy เนี่ย benefit ไปด้วยกันเนี่ยผมคิดว่า
อือฮึ ครับ
โรงไฟฟ้าขยะชุมชนเนี่ยเรายังไปได้อีกครับ
อือฮึ อืมนะครับ เอ๊ะผมขอ confirm สักนิดหนึ่งฮะโอเคที่เรามี
ครับ
COD อยู่แล้วที่3โรงนะครับแล้วก็จะมีของใหม่ก็คือเป็นขยะชุมชนอีก3โรงเมื่อสักครู่ที่ดรบอกว่าอีก 4โรงที่เตรียมอยู่อีก37เมกเนี่ยตรงนี้เนี่ยความคืบหน้าตรงนี้เป็นยังไงฮะ
ครับ ครับใช่ครับ ครับ ตอนนี้เห็นหลายจังหวัดเขาขยับนะครับเรื่อง TOR แล้วนะครับอย่างน้อย2 จังหวัดนะครับเราก็เตรียมเอกสารอะไรเรียบร้อยแล้วครับต้องบอกว่าเรื่องไอ้ขยะชุมชนเนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่ไม่ใช่เขาประกาศวันนี้แล้วเราเข้าไปพื้นที่นะฮะ
อือฮึ อ๋อเริ่ม ครับ อืม ครับ อือฮึอือฮึ
อืม
เรื่องขยะชุมชนเนี่ยเป็นเรื่องที่เราจะต้องไปสร้างความเข้าใจกับชุมชนนะครับเรื่องของ
ครับ อือฮึ
เทคโนโลยีเรื่องของสร้างความคุ้นเคยสร้างทำกิจกรรมด้วยกันนะครับเราจะให้อะไรกับชุมชนเขาบ้างนะครับ
อืม ครับ
อันนี้เราต้องเข้าไปพื้นที่เราเข้าไปก่อนหน้านี้หลายปีนะครับเพื่อจะสร้างจุดนี้นะครับเพราะนั้น
อืม ครับ
ถึงตอนที่เขาประกาศออกมาเนี่ยนะครับเราก็มีความพร้อมที่จะเข้าไป
อือฮึ
ร่วมประมูลโครงการแล้วเราก็มีความมั่นใจสูงนะครับที่มีโอกาสที่จะได้โครงการเหล่านี้ครับ
อือฮึ ครับ อืม
อืมโอเคอ่ะเดี๋ยวเข้าตลาดแล้วเดี๋ยวขอนัดหมายทางดรศักดาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่ามี detail ที่น่าสนใจเยอะทิ้งท้ายสักหน่อยได้วันเทรดหรือยังครับว่าจะเป็นวันไหน
ครับ ก็วันศุกร์นี้แล้วครับ
วันศุกร์นี้แล้วนะฮะ
วันศุกร์นี้แล้วครับ 10 โมงเช้าครับคุณบูรพาคุณสุภชัยปกป้องครับ
อือฮึ
โอ้พร้อม
อาจจะสักเท่าไหร่ 9:59 ก็ แล้วแต่ก็แรนดอม
อ๋อ
อ๋อครับ
อ้าวเลิกงามยามดีนะวันศุกร์นี้IPO ถามนิดหนึ่งกระแสตอบรับ
ครับ ครับ
ดีไหมฮะ
ก็เปิด3 วันเข้าใจว่าหมดตั้งแต่วันแรกหรือเปล่าไม่แน่ใจครับก็ขายหมดแล้ว
โอเค
อ๋ออาๆ
รับเรียนจองเรียบร้อยก็ขอบคุณนักลงทุนทุกท่านนะครับมา
<laughs> ชัดละ
ครับ
ทุกกลุ่มเลยให้ความสนใจครับเพราะว่าตอนนี้นะครับต้องบอกว่าเราตั้งราคา
อา ครับ
IPO ที่สูงมากนะครับ
อืม
อืม
เพื่อให้นักลงทุนเนี่ยมีโอกาส
อือฮึ
enjoy benefit ไปกับเรานะครับ
อือฮึครับ
ครับก็ทำให้การกระแสการตอบรับดีมากครับแล้วก็เราอยู่ในธุรกิจที่เรียกว่า
โอเคอ่ะ
อือฮึ
เป็นเมกะเทรนด์นะครับหลายคนก็ให้ความสนใจแล้วก็ให้ความสำคัญนะครับ
ครับ ครับเดี๋ยวหาโอกาส
ครับผม
ครับ
นัดคุยกับทางดรศักดาใหม่หลังเข้าตลาดแล้วนะครับกราบขอบพระคุณครับขอให้โชคดีนะครับวันศุกร์นี้
ครับด้วยความยินดีครับ ครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีครับ
ดรศักดาศิริภัทรโสภณนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของท่าฉางกรีนเอเนยี
อืม อืม
หรือว่า TGE
นะครับก็ต้องบอกว่าก่อนเข้าเนี่ยมี3โรงอยู่
อืม
ที่สุราษฎร์เป็นชีวมวลทั้งหมด
อืม
29 เมกเศษๆนะครับ
เอ๊ะผมว่าคุยไปคุยมานี่
ฮะ
ชักจะมีประเด็นน่าสนใจเยอะนะบริษัทเนี้ยคืออย่างที่ตั้งคำถามไปนั่นคือการตั้งคำถาม
เออ อือฮึ
เพื่อให้ผู้บริหารเนี่ยเขาได้แสดงวิสัยทัศน์
อืม
เช่นว่าเอ๊ะก่อนเข้าตลาดเรามีอยู่ 29.7 เมกะวัตต์
อาใช่
หลังเข้าตลาดก็จะมีอยู่ 29.7 เมกะวัตต์
อา
ใช่ไหมฮะเพราะว่าไอ้ตัวโรงไฟฟ้าขยะชุมชนเนี่ยกว่าจะ
ครับ
COD ก็ปี 67 นู่น
อืมๆใช่ๆๆ
งั้นคำถามคือแล้วระหว่างทางนี้ล่ะพอเข้าตลาดไปแล้วเพราะนี่ก็คือไตรมาสสุดท้ายของปี 65
อืม อืม อ
แล้วก็ปีหน้าทั้งปีอีกปี
ครับ
66 จะสร้างการเติบโตจากไหน เพราะในพอร์ตก็มีอยู่
อืม
29.7 เมกะวัตต์เท่าเดิม
ใช่
แต่จุดที่น่าสนใจก่อนนะฮะคือโรงที่ 3 ของชีวมวลเนี่ย
ครับ
เขา COD เมื่อเดือนปลายเดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว
อืม
ฉะนั้น
ใช่
นั่นหมายถึงว่าปีที่แล้วเนี่ยมีการรับรู้
ครับ
รายได้เข้ามาแค่ครึ่งปี
อา
ฉะนั้นมาปีนี้เนี่ยก็จะได้เต็มทั้ง
ครับ
3 โรง แบบเต็มปี
อืม ใช่
ใช่ไหมฮะทั้ง 3 โรงแบบเต็มปี
ครับ
นั่นคือการเติบโตและอย่างที่ 1 2 ด้วยบ่อขยะ
อือฮึ อือฮึ
ที่ก็ถือว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของ TGE ไปแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
เข้าใจว่าน่าจะเป็นบ่อที่จังหวัดสระแก้ว
ที่สระแก้วก่อน
มันมีเรื่องของค่า tipping fee ก็คือค่าบริหารจัดการค่ากำจัด
อ๋อ อาใช่ๆครับ
ใช่ไหมฮะที่จะมีเข้ามาเป็นรายได้เสริมตรงนี้ด้วย
อืม
แล้วก็ยังมีเรื่องของการขายภาษีคาร์บอนในช่วงปลายปีนี้
อืม ใช่ๆแล้วก็จะมีอีก2ที่ก็คือที่ราชบุรีแล้วก็ที่สระแก้วด้วยก็จะเป็นลักษณะที่คล้ายคลึงกันก็คือค่าบริหารจัดการขยะและก็คาร์บอนเครดิตด้วยเหมือนกันนะครับ
นะฮะวันศุกร์นี้แล้วนะฮะสำหรับการเข้ามาซื้อขายของ TGE ถือว่าเป็นหนึ่งหุ้น
อือฮึ
พลังงานทดแทนที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากนะครับ